สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนเช่นเดิม วันนี้เราอยู่กันในเกมมือถือที่มีชื่อว่า Hair Run Makeover ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะต้องเก็บ แน่นอนว่าต้องเก็บทรงผม โอ้โห ผมยาวมากเลย อือหือ เดี๋ยวนะ มันมีสิ่งกีดขวางมีกรรไกร เพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบ แล้วก็เก็บทรงผมให้ได้เยอะๆนะคะ แล้วก็เก็บโบไปด้วย โอ้โห แบบผมยาวมากเลยอะเหมือนกับเจ้าหญิงราพันเซล เดี๋ยวนะ มันมีหอคอย เราจะต้องคลิกลงมานะคะ เพื่อให้ผมของเรายาวลงมานั่นเอง อื้อหือ สุดยอดเลยอะให้อารมณ์เหมือนกับว่าเรากลายเป็นเจ้าหญิงราพันเซลจริงๆเลยอะดูสิ ตอนนี้เราจะต้องหลบสิ่งกีดขวาง เราสามารถเปลี่ยนทรงผม เปลี่ยนสีผมได้นะคะ เอาละเก็บ เก็บก่อน นี่เลยเก็บให้ได้เยอะๆที่สุด อื้อหือ สิ่งกีดขวาง อื้อหือกรรไกรโดนเข้าไปแล้ว เดี๋ยวนะ ใบพัดอันนี้ มันทำให้ผมของเราสั้นลงด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่หมุนขึ้นไป เราก็ไม่สามารถขึ้นมาบนหอคอยได้นั่นเอง โอ้โห ผมสีชมพูแบบยาวมากเลย สวยมากๆเลยนะคะ ดูสิ เราได้ไอคอนรูปยิ้มมาด้วย เอาล่ะตอนนี้ เราจะต้องเก็บผมให้หมด ฮึบ นี่ ผมเรนโบว์สายลุง นี่เก็บให้หมดเลยต้องสายนิดนึง ถ้าเราไม่สายนี่เราไม่สามารถเก็บหมดได้นะจ๊ะ เปลี่ยนสีผมเป็นสีเขียว โดนใบพัดอีกแล้ว น่าเสียดายมากเลยอะผมอุตส่าห์ยาว แต่ว่าไม่เป็นไร เราเก็บเรื่อยๆได้นะจ๊ะ อือหือ อือหือ โดนใบพัดเต็มๆเลยอะ เปลี่ยนสี นี่กลายเป็นสีเขียวเหลือง อือหือ เข้าเส้นชัยไปแล้ว เรามาดูกันดีกว่านะคะว่า ผมของเราจะยาวแค่ไหน ไปแล้ว ยาว อือหือ ยาวมากๆเลยอะแต่แบบว่าน่าจะมีเจ้าชายยืนรออยู่ข้างล่างบ้างเนอะ จะได้แบบโอ้โหสนุกมากกว่านี้ อือหือ หลบสิ่งกีดขวาง ไม่ได้การแล้ว ตอนนี้เราจะต้องมีสตินิดนึง นี่ นี่ หมุนวนขึ้นไป หมุนไปแล้วจ้า เปลี่ยนสี เก็บให้หมด อย่าให้เหลือ ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวาง มีกรรไกรเก็บ อื้อหือ แบบนี้ง่าย ง่ายเลย หุยแต่แบบว่าผมยาวมากเลยอะ เข้าเส้นชัยไปแล้ว เข้าปราสาท คลิกลงมาเลยจ้า ผมจงยาวลงมา นี่ เหมือนกับว่าเรากำลังพูดว่าอะไรนะ ราพันเซล ปล่อยผมลงมา ใช่แล้ว มาต่อ เอ้า สิ่งกีดขวางอันใหม่เหรอ ไม่เป็นไรแบบนี้หลบได้ นี่ หลบไป ใช่แล้ว ไปต่อ เราสามารถเปลี่ยนสี สีอะไรดี เขียวดีกว่า ตีแบบนี้เลย ผมสีทอง ทองเขียว อือ อือ มันจะตัดไหม มันไม่ตัดนะทุกคน เพราะว่าเราสามารถหลบมาได้ นี่ หมุนควงสว่าน ขึ้นไปแล้ว ด้านหน้ายังมีทรงผมที่เราสามารถเก็บได้อีก ต้องยาวได้อีก นี่ ต้องขยับนิดนึง <laughs> เพื่อความเพื่อความยาวของผมเรา นี่ไอ้หืมเก็บโอ้โหการเล่นเกมมือถือนี่แบบมือต้องไวตาต้องไวมากๆเลยนะ ปล่อยผมลงมาโอ้โหผมราพันเซลแบบยาวมาก แต่แบบว่าไม่อยากจะคิดเลย ถ้าผมในชีวิตจริงของเรา ยาวขนาดนี้จะสระผมยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โห เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน มันมีอะไรมาใหม่ มีขวานเหรอ อุ้ย ถ้าโดนขวานจามเข้าไปสงสัยผมขาดแน่นอนเลยอะเพราะฉะนั้นเราจะต้องหลบ ข้างหน้ามีกำแพง หลบไป ราพันเซลจะเดินจ้า นี่อื้อหืออื้อหือนิดเดียว <laughs> อีกนิดเดียวเราจะโดนตัดผมซะแล้ว เก็บโบเก็บโบนี่ปุบปับปุบปับปุบปับนี่ ซ้ายขวาซ้ายขวาเก็บให้หมด เก็บให้หมด ปราสาทสีม่วงไปเลย กดลงมา ปล่อยผมลงมาเลยจ้ะ ราพันเซลจ๋า คลิก อือหือยาวไหม นี่ ยาวลงมาถึงด้านล่างเลยอะอยากได้เจ้าชายสักคนนึงอะน่าเสียดาย เขาน่าจะทำเพิ่มนะคะ แต่แบบว่าไม่เป็นไร ตอนนี้เราจะต้องพาราพันเซลหลบ อื้อหือมันมีอะไรอะเฮ้ย โอ้โหโดน เฮ้ย มันน่าจะเป็นแบบ เป็นใบพัดอะทุกคน แล้วก็หมุนควงสว่านขึ้นไป หมุนไปเรื่อยๆนี่เลยไปเลย ข้างหน้าเราสามารถเปลี่ยนสีทรงผม เปลี่ยนสีผมได้ นี่ไงเป็นสีชมพู สีชมพูก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไปต่อ แบบนี้ต้องไปต่อ หลบ หลบกำแพง นี่ เข้าไปแล้ว เข้าเส้นชัยไปแล้วจ้า วู้ฮู้ เอาล่ะ ราพันเซลของเรา ปล่อยผมลงมาได้เลย นี่ สุดยอดมากๆเลยจ้า เข้าเส้นชัยไปแบบสวยๆ มาไปกันต่อ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เริ่มมีแบบสิ่งกีดขวางที่แบบล้ำขึ้นมามาก อันนี้มันอะไรอะ ใบมีดโกนเหรอ โอ้โห อย่างคมเลยอะทุกคน เคยโดนใบมีดโกนบาดนิ้วเหมือนกันนะ เหมือนแบบคมมากเลยอะ ชึบ ชึบเดียวเลยอะ ขาดเลยอะ น่ากลัวจัด เพราะฉะนั้นเราจะต้องระวังให้ดีนะจ๊ะ ฮึบ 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 หลบ ขึ้นใบพัด นี่ หมุนควงสว่าน ขึ้นไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแบบไกลมาก แล้วก็แบบผมสั้นมากเลย อื้อหือ หลบไม่พ้น ไปต่อเลยจ้ะ เก็บ ข้างหน้าเราจะต้องเก็บให้หมด นี่หลบยังไงอะ โห มันหลบยาก เพราะว่ามันปั่นคู่กันน่ะ มันปั่นสวนทางกัน เพราะฉะนั้นเราจะแบบหลบยากมาก แต่ตอนนี้เก็บโบก่อน เก็บได้แล้ว เราสามารถเก็บได้เยอะเหมือนกันนะคะ แต่แบบว่าโบอันนี้เอาไปซื้ออะไรได้หรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เพราะว่ามันไม่มีปุ่มกดอะไรให้เลยอะ เราสามารถเล่นไปผ่านด่านได้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นมานี่ไง มันมีใบพัด มีใบพัดแล้วก็กรรไกรเหรอ ใบพัดอะไรเนี่ย อืออือหลบ หลบก่อน ไม่มีทางสลัก ฉันจะต้องหลบใบพัดอันนี้ให้ได้เลย โอ้โห กรรไกร กรรไกรมาเต็มเลยอะ เก็บผมก่อน เก็บ เปลี่ยนสีได้ไหม เปลี่ยนสีได้ทุกคน อันนี้มันมีใบพัดอะ ถ้าโดนเข้าไปนี่แบบตึงตึงตึงเนี่ยนี่ไงโดนแล้ว อือหือ หลบค่อนข้างลำบากเหมือนกัน เอ้ยหล่น แหมนึกว่าจะหล่นลงไปซะแล้ว ต้องรีบเก็บก่อน ข้างหน้ามีสิ่งกีดขวางอะไรหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง เฮ้ยเหมือนกับว่าตอนนี้เป็นโบนัสเลเวลเลยอะ ไม่มีสิ่งกีดขวางนะคะ แต่แบบว่าเราจะต้องเก็บผมให้ได้เยอะๆ นี่ซ้ายขวาซ้ายขวา เข้าเส้นชัยไปแล้วจ้า ขอกดหน่อย ราพันเซล ปล่อยผมลงมาเลยจ้า โอ้โห คราวนี้แบบยาวมากๆเลยนะ เลเวลต่อไปนี่เขาจะแบบมี มีอะไรเป็นสิ่งกีดขวางอีก อือหือ เป็นใบมีดโกนน่ะ ใบมีดโกนแบบที่เอาไว้โกนไว้กันผม ไว้กันเคราใช่ไหม ไว้กันเคราของผู้ชายอ่ะ นี่ นี่ หลบ เก็บโบก่อน หลบสิ่งกีดขวาง ปั่นขึ้นไป ผมสั้นลงเลยอ่ะ น่าเสียดายแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราจะต้องเก็บไปเรื่อยๆ นี่ขึ้นไปแล้ว ปั่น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  ซ้ายขวา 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 นี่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  เปลี่ยนสี ซ้ายขวา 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 แล้วก็ด้านหน้าเป็น เป็นเส้นชัยแล้วจ้า อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ฮึบ ฮึบ ซ้ายขวา ซ้ายขวา โอ้โห หลบ หลบ อื้อหือ ยิ่งมาไกล เลเวลยิ่งไกล ยิ่งต้องหลบเยอะ โอ้โห คราวนี้แบบ ผมยาวมากเลยอะทุกคน สีชมพูแบบอย่างสวย ราพันเซล ปล่อยผมลงมาจ้า ยาว ยาว ยาวได้อีก โอ้โห สุดยอดมากเลย คราวนี้ลงได้มาถึงพื้นจนได้แล้วนะคะ อ่ะ ไปกันต่ออีกนิดนึง โอ้โห เดี๋ยว ข้างหน้า อื้อหือ ใบพัด ไม่ใช่ใบพัดสิ เขาเรียกว่าขวาน เก็บ เก็บผม หลบขวาน ข้างหน้ามีใบพัดอีก <laughs> ต้องมองด้านหน้าด้วยทุกคน เพราะว่าถ้าเราไม่มองข้างหน้าต่อไปเรื่อยๆนะ มันจะแบบหลบไม่พ้นนี่ไงมีกำแพง หลบเข้าไป นี่เลยกรรไกรอีก ใบพัดอีก เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ ไม่รู้ว่าจำชื่อไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้นะคะ เราจะต้องขึ้นไป ถ้าเราไม่ขึ้นไปนะ มันก็ไม่สามารถขึ้นไปบนปราสาทได้ ข้างหน้ามีทรงผมให้เราเก็บค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเก็บเลยจ้า เก็บ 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 ใช่แล้ว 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 เย้ ได้มาแล้ว คราวนี้ผมเราจะยาวถึงพื้นหรือเปล่า มาแล้ว โถ น่าเสียดาย ผมยาวไม่ถึงพื้นนะคะ แต่แบบว่าไม่เป็นไร ยังไปได้ต่อ เลเวลต่อไปเขาก็จะมีสิ่งกีดขวางเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะจ๊ะ เป็นเกมที่แบบน่าเล่นน่ารักมากๆเลย เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ สนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้พี่ฝนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้า รักทุกคนนะคะ บ๊ายบายจ้า ราพันเซล หลบ หลบให้ดีนะ หลบ หลบ อื้อหือข้างในนิดเดียว ข้างหน้า อืออืออือใบพัด อื้อหือโดนเข้าไปแล้ว อือมา ราพันเซล ปล่อยผมลงมา